ตอนนี้อยู่กับช่อง
ไว้
VoiceVaFamily
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Merry Christmas เย้โอเคครับทุกคนใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะเด็กๆพี่โตจะเป็นซานตาคลอสเองแต่ว่าซานตาคลอสไม่มีหนวด
คริสต์มา ส ฮะ ไม่มีหนวดโกนไปแล้ว
หาไม่เจอ
อ่ะ
<laughs> โอเคพี่โตจะมีเกมให้เด็กเล่นกันนะผมเพื่อชิงเงินรางวัลแต่ถ้าเกิดถ้าใครเล่นไม่ได้จะโดนโบ๊ะแป้งที่หน้าทุกคนโอเค
นี่ไง
นี่เตรียมแป้งไว้แล้วแล้วไปดูกันเลยว่าเกมจะเป็นยังไงพร้อมยัง
พร้อมแล้วก็ค่ะหนูรู้แล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
ว่าเกมที่หนึ่งคือเกมแบบไหลปิงปองอ่ะ
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วไปเล่นเกมไหลปิงปองแบบที่น้องเอวาพูดเลยดีกว่าทุกคนไปเลยไหมไป
เย้ เย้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 
โอเคครับทุกคนเกมแรกของเราคือเกม
ปิงปองไหลลื
ปิงปองไหลลื่น
ปิงป่องไหลลื่นครับทุกคนเดี๋ยวโต้ไปเอาปิงปองมาก่อน
น
เช่นี่ปิงปอง
แสบมาเลยเหรอ
มีกี่ลูกเนี่ย
หก
หก
6ลูกก็3คนก็คนละ2 ลูกครับผมก็จะสไลด์ลงก็จะมีเงินรางวัลอยู่ข้างล่างนะครับผมถ้าเกิดใครสไลด์ได้เงินรางวัลก็ได้เงินไปเลย
สอง
อุ้ยจริงเหรอ่
แต ถ้าใครลงช่องว่างเปล่าก็จะโดนแป้งโบ๊ะใส่หน้าเล็งก่อนไหมให้เล็งก่อนไหมให้เล็งเอาไปดูเลยเพราะพี่โตว่ามันยากเล็งยังไงก็น่าจะยากอยู่
เล็งเล็งเล็ง ต้อง
ดูเป็นลายก๊อปเลย <laughs>
A few moments later.
โอเคมาเอวาเลือกคนแรกเลย เอาแรงๆหน่อยแรงๆหน่อย
ไปไหน
เอา เฮ้ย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 
เอ้ย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาใหม่
อีกลูก
ปึ๊บเฮ้ย
อะไร
แบงค์อะไรอ่ะ
ว่า
พี่ไว้ดูให้น้องหน่อยแบงค์อะไร
แบงค์50 บาท
พี่ไว้โบ๊ะแป้งโบ๊ะแป้ง
50 เบอร์แป้งเบอร์
โบ๊ะแป้งเฮ้ย
เอ้ยแบงค์อะไรพัน
แบงค์อะไรอ่ะ
แบงค์พันอะไร
โอ้ทุกคน
โอ้เก่งอ่ะ
ว้าว
แบงค์พันรับไปเลย
ขอไม่โดนเด็ก
โอ้โห
ต่อไปตามพี่โต้
อึ๊บเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราตั้งแต่ลูกแรกเลย
ไม่มีกระดอน
แบงค์ 50
เอ้า แบงค์50แต่
แต่ไปแล้ว
ไม่มีแล้ว โดนครับผม
เรียบร้อย
ใครอยากโบ๊ะใครอยากโบ๊ะ
ดู โบ๊ะเลย
เบาๆนะเบาๆ
เอ้ยไม่เอา
อ๋อโอ้โหน่ารัก ไอ้ข้างหนึ่ง
ตบแล้ว
น่ารักน่ารัก
พี่โตจะได้ไหมพี่โตจะได้ไหม
ลูกสุดท้าย
บรึ
ไม่เอาแป้งไม่เอาแป้งไม่เอาแป้งอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย แป้ง <laughs>
อ้า
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เราเดียอีกแล้วนะ
เอาไปทอดได้เลย เอาไปทอดได้เลยโอ้โห เอาไปทอดได้เลยครับ อ่ะพี่ไว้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 
ค่ะพี่โต อย่าดื้อ
ลงไม่ลงลงไม่ลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แป้ง
เดี๋ยวนะ
แป้ง
แป้ง
ไม่
น่ารัก
น่ารักก่อนน่ารัก จมูกด้วยจมูกด้วย
เดี๋ยว
น่ารัก น้อยวันได้ทาพี่โตพี่ไว้ทำเฮ้ย
เฮ้ยแป้ง
เรียบร้อยพี่ไว้จัดเลยพี่ไว้อ้าวลงโทษตัวเอง
เอาเอา
โอ้ไหนขอโชว์กล้องหน่อยมองกล้องหน่อย โอ้
พม่า
โอเคครับผมเกมที่2เป็นเกมดูดน้ำปริศนา
ดูน้ำ
นี่
จะมีน้ำอยู่4ใบใต้แก้วนั้นจะมีเงินวางอยู่ถ้าน้องอีวานดูดแก้วไหนแล้วมีเงินอยู่ด้านใต้ก็จะได้เงินไปเลยแต่ถ้าเกิดด้านใต้แก้วไม่มีอะไรเลยนี่เลยครับได้แป้งไปแทนทุกคน แต่ว่าจะเลือกแก้วไหนคะ
เดี๋ยวดูครับสุ่มกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อันไหนเดี๋ยวเขาถามก่อนเอาอันสุดท้ายนี่เหรอ
ไม่เอาอันนี้
เอานี่ใช่ไหมถ้าเกิดมั่นใจก็ดูดเลยดูดเลยดูดเลย
โอ้ โห
น้ำอะไร
อร่อยไหม
น้ำอะไร
อะไร
น้ำอะไร
อะไรสักอย่างเลยเด็กโค้ก
โค้กเหรอ ผิดครับผมน้ำแดงแต่ว่าน้องไอวาดูดน้ำที่มีตั้งอยู่ด้านใต้ได้แก่แบงค์
น้ำแดง
พัน
พัน
โอ้โห ไปเริ่มได้1,000เลยทุกคน
รอบต่อไปพี่ไว้นะคะ
พี่ไว้
พี่ไว้
เดี๋ยวพี่ไว้มั่นใจแค่ไหนเนี่ย
2%
ฮะ
ดำที่มาเขือเปาะแปะ ขุนทองลองกู้
อันนี้เหรออันแรกเหรอเอาไหมเอาพร้อมดูดเลย
เอาเอา
น้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำแดง
ไฟเหรอ
ไม่ถูกได้ไงอ่ะ
ถูกต้องคือไปแล้วมันก็มี
100 บาท
100 บา
เย
ท
้
นี่โอ้ไม่หลงกลพี่โตเลย
ต่อไปตาพี่โต้นะคะ
มีลางสังเห่าว่าจะเป็นแป้งแห่ลางสังหรณ์
ล้างสังห รณ์
เราจะทำตามสัญญาขอเวลา
ตามสัญญา ขอเวลา
อ่ะตัวเชื่อน้องเอวาทุกคนพี่ต้นจะเอาอันนี้อันนี้นะอันนี้นะ
Okay.
พร้อมมานะ1 2 3น้ำแดงมาเลย
ชื่อ
แป้งอีกแล้วนะเนี่ย น้องเอวา ตัวน้องเอวาหลอกครับผม1
สองสาม
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
โอเคครับผมเกมสุดท้ายนะฮะนี่เป็นเกมวัดดวงอีกแล้วทุกคนเราจะสุ่มคนละ2รอบแล้วกันวนไปอันนี้เดี๋ยวมีแจกทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวมาดูเล่นเกมดีกว่า เราให้น้องเอวาสุ่มก่อนดีกว่าทุกคนมาเอวา
อุ้ย
ชีสบอลเหรอ
ชีสบอล
อะไรก็ได้คิดบอล
และน้องเอวาได้แกเฮ้ย
กายศาสตร์อีกแล้ว
แน่ดวงดีจริงเลย
อร่อย
กายศาสตร์อีกแล้วครับแต่กายศาสตร์รอบนี้ไม่ได้กินกับนัตโตะครับ ยังไง
อร่อย
อร่อยเลย
โอริโอเทค
ตอนนี้นั่งอยู่เนี่ยกินนัตโตะตีขึ้นจมูกเลย
มากิน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
กายศาสตร์อีกแล้ว
อร่อยด้วยอร่อยหนูเอาอีก
อ้าว
เอาเดี๋ยวกดให้ชีบัตรจงมาทำไมไม่ได้อะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะแต่อย่าโดนนัตโตะก็พอละ ขอร้อง เฮ้ยได้ของดี
โอริโอ
ได้โอริโอทุกคน
ดวงหนูดีแล้ว
ชิ้นนะหนึ่งชิ้น
ต่อไปตาน้องอีวานะครับ
หนูอยากได้อะไรดีนะ
นัตโตะนัตโตะ
ไม่ ขอไม่เอานัตโตะละกัน
เบง
โตอุตส่าห์คนให้นะนัตโตะ
เอาเบงเบง
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวพี่โตเสียใจแล้วไม่ได้กินนัตโตะ
แดง
เย้ ใกล้ๆเลย
น้ำอยู่นี่นะ ต่อไปนะพี่ไว้อ่ะ
โอริโอไม่ก็เบงเบงก็ได้
โอเคพี่ไว้กดเลย เอาแล้วถ้ารอดก็คือรอดแล้วนะ ได้อะไรได้อะไรเฮ้ยเฮ้ย
เบงเบง
เย้
เบงเบงครับผม
พี่ไว้ได้เบงเบงมา
เดี๋ยวใช้ดวงใคร
จับมือพี่โต1 2 3
ไม่มันถ้างั้นดวงไม่ได้
เราต้องดูเอวใช่ไหมอ๋อทางกันดวงไม่ได้
อยากได้อะไร
ได้นัตโตะ
ฮะจริง1 2 3ไป ทำไม่ได้อะ
นัตโตะนัตโตะนัตโตะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ก็ดี
ไม่
ดีบอล
ชีสบอลครับ
น้ำ
ตอนหนูกินแบบตอนแรกไปสองคำ
อร่อย
น้องเอวาจะมาบอกกติกาแจกซานต้าคลอสนะคะ
ทำยังไงน้องเอวาถึงจะได้ซานตาคลอสอ่ะ
กดให้ครบ100ไลค์นะคะกดไลค์
กดอะไรคะ กดไลค์ให้ครบ100ไลค์น้องเอวาจะแจกตุ๊กตาซานตาคลอสนะครับผมนี่เลยน่ารักเข้ากับธีมคริสต์มาสมากเลยทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของช่อง VoiceVaFamily ต่อไปด้วยนะคะ
ไววา
Voice Wow Family
Family แฮ่ Merry Christmas ทุกคน
แฮ
Merry
คิส
มา
Christmas บ๊ายบาย